Hello student วันนี้นะครับพบกับมาสเตอร์วัฒนยูเชยองการนะครับ สอนวิชาพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เราจะทบทวนบทเรียนนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้ว เราได้ทำการสอบเก็บคะแนนไปนะครับ ในเรื่องของอะไรครับ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ใครจำได้ช่วยตอบมาสเตอร์หน่อยนะครับ เรามาดูนะครับว่าคือเรื่องอะไร เรื่องกายบริหารนะครับ กายบริหารมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ กายบริหารนะครับนำมาใช้นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกาย ก่อนที่จะปฏิบัติกิจกรรม หรือนำมาใช้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ หลังจากการปฏิบัติกิจกรรมเสร็จนะครับ ดังนั้นก็ง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนนะครับอบอุ่นร่างกายด้วยท่ากายบริหารก่อน เวลานักเรียนออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็เมื่อทำกิจกรรมเสร็จนักเรียนก็บริหารร่างกายอบอุ่นร่างกายอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเรานะครับ ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ ในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนฝึกท่อง conversation ก่อนนะครับ Let's go.
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes.
It spreads easily and has affected people all over the world.
ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนะครับ สมรรถภาพทางกายและกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ ครูก็จะมีนะครับ ลับสมองให้นักเรียนฝึกคิดวิเคราะห์นะครับ สามข้อนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Are you ready? Number one ข้อใดเป็นลักษณะของผู้มีสมรรถภาพทางกายที่ดี One รูปร่างอ้วน Two มีผิวพรรณขาวใส Three ทำงานต่างๆได้เป็นเวลานาน นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ช่วยมาสเตอร์ตอบหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ครูจะเฉลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ ทำงานต่างๆได้เป็นเวลานานนะครับ ใครที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดี ร่างกายก็จะทำงานได้เป็นเวลานานนะครับ อย่างเช่นวิ่ง เดินนะครับ หรือออกกำลังกายต่างๆ ลับสมองข้อที่สองนะครับ Number two การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายส่งผลดีอย่างไร One ร่างกายไม่มีข้อบกพร่อง Two ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ Three ทำงานได้น้อยกว่าเดิม นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ช่วยมาสเตอร์ตอบหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับ ว่านักเรียนตอบถูกกันบ้างไหม ข้อที่สองนะครับ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ย ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะครับ ลับสมองข้อที่สามนะครับ Number three ถ้านักเรียนต้องการมีสมรรถภาพทางกายที่ดีควรปฏิบัติอย่างไร One ออกกำลังกายเมื่อว่างเท่านั้น Two ดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังเป็นประจำ Three ออกกำลังกายเป็นประจำเสมอ นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ช่วยมาสเตอร์ตอบหน่อยเร็ว งั้นเรามาดูเฉลยกันนะครับ ว่ามีนักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างนะครับ เฉลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ คือคำตอบที่ถูกต้อง ออกกำลังกายเป็นประจำเสมอนะครับ ก็จะทำให้สมรรถภาพต่างๆของร่างกายนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เรามาดูนะครับ สมรรถภาพทางกายหมายถึงอะไร สมรรถภาพหมายถึงนะครับ ความพร้อมของร่างกายในการออกแรงปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานต่างๆได้ตามความต้องการนะครับ เรามาดูนะครับ องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกายประกอบด้วยความสามารถด้านต่างๆ ดังนี้นะครับ ไปดูกันเลย Let's go One นะครับ ความแข็งแรงนะครับ หรือ strong นะครับ หมายถึงความพร้อมของร่างกายที่สามารถใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ออกแรงกระทำต่อวัตถุในการปฏิบัติกิจกรรมได้ดี โดยการยก ดึง ดัน เคลื่อนย้ายสิ่งของนะครับ เช่นยกโต๊ะ ยกเก้าอี้นะครับ ดึงประตูนะครับ เล่นกีฬาชักเขย่อนะครับ ก็จะมีการดึงนะครับ Number two นะครับ ความทนทานนะครับ หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายที่สามารถออกแรงปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ เช่นนะครับ เรายกเก้าอี้นะครับ ค้างไว้ สิบถึงสามสิบ วินาทีได้นะครับ หรือโหนบาร์นะครับ ค้างไว้ สิบถึงสามสิบ วินาทีได้นะครับ เรียกว่าความทนทานนะครับ Three นะครับ ความเร็ว ความเร็วนะครับ speed หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกาย ที่สามารถเคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงาน โดยมีการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยระยะเวลาสั้นๆนะครับ เช่น การวิ่ง สามสิบ เมตร วิ่ง ห้าสิบ เมตร วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยการใช้วัดความเร็วนะครับ Number four นะครับ ความอ่อนตัว หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายในการปรับสภาพ การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อให้มีการยืดหยุ่น เพื่อตอบสนองการปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานด้วยท่าต่างๆได้อย่างเหมาะสมกลมกลืนนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ การก้มหรือโน้มตัวนะครับ รับลูกบอลนะครับ ที่กลิ้งมากับพื้นนะครับ หรือการม้วนหน้า การม้วนหลังนะครับ การตีลังกาต่างๆนะครับ เป็นต้นนะครับ ไปนะครับ การทรงตัว balance หมายถึง ความสามารถในการควบคุมและบังคับลักษณะท่าทางในขณะเคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานต่างๆด้วยท่าที่มั่นคงนะครับ อย่างเช่นยืนกระต่ายขาเดียวนะครับ อย่างเช่นเดินบนราวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทรงตัว ยืนเขย่งกางแขนนะครับ Six นะครับ พลัง energy นะครับ หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายในการออกแรงผลักดันวัตถุหรือยกวัตถุให้เคลื่อนที่นะครับ พลังก็หมายถึงนะครับ อย่างเช่นนะครับ การเตะลูกฟุตบอล การปาลูกฟุตบอลนะครับ การขว้างลูกบอลนะครับ กิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเกิดความแข็งแรง มีสุขภาพดี สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ซึ่งสามารถกระทำได้โดยการปฏิบัติกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ มาดูนะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ท่านะครับ ยืนนั่ง ลักษณะตามรูปเลยนะครับ นักเรียน วิธีปฏิบัติ ยืนตรง มือวางเหนือเข่าทั้งสองข้าง ย่อเข่าลงเล็กน้อย ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ อ่า อันนี้คือการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับ ต่อไปนะครับ number two ความคล่องแคล่วว่องไว วิ่งสลับฟันปลา วิธีปฏิบัติ วิ่งอ้อมกรวยนะครับ ที่วางห่างกันพอประมาณ จำนวน สิบ อัน โดยวิ่งอ้อมกรวยให้ครบทุกกรวยนะครับ แล้ววิ่งอ้อมกรวยสุดท้ายแล้วกลับยัง แล้วกลับมายังจุดเดิมนะครับ อันนี้คือการฝึกปฏิบัติความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ Number three นะครับ ความอ่อนตัวนะครับ ท่านะครับ ยืนก้มตัวลงด้านหน้า วิธีปฏิบัตินะครับ ยืนตัวตรงนะครับ แล้วก็ต่อไปมือประสานกันที่ท้ายทอย แล้วก็ค่อยๆก้มนะครับ ตัวลงด้านหน้า ให้ศอกทั้งสองข้างแตะที่เข่า ขาทั้งสองข้างนะครับ จะเหยียดตรงอยู่เสมอไม่งอนะครับ ลักษณะตามรูปเลยนะครับ Number four นะครับ ยืนเขย่งกางแขนบิดตัว ยืนเขย่งกางแขน เขย่งปลายเท้าขึ้นนะครับ ถ่ายน้ำหนักตัวมาที่ปลายเท้า แล้วบิดตัวไปทางซ้าย บิดตัวกลับมาตรงหน้า แล้วบิดตัวไปทางขวา แล้วบิดตัวกลับมาตรงหน้าอีกครั้ง คือหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ก็มีคลิปวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัตินะครับ ท่าการทรงตัว ยืนเขย่งกางแขนบิดตัวนะครับ งั้นเราไปดูกันเลย Let's go
ยืนเขย่งนะครับปลายเท้าขึ้นนะครับ เขย่งปลายเท้านะครับกางแขนนะครับ แล้วบิดตัวไปทางซ้าย นะครับ แล้วบิดตัวไปทางขวานะครับ ตรงกลางนะครับ นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มปฏิบัติพร้อม กันเลยนะครับ นะครับท่าเตรียมนะครับ เขย่งปลายเท้า กางแขน ไปทางซ้ายก่อนนะครับทางซ้าย ทางขวา ตรงกลางนับหนึ่ง ซ้าย ขวา ตรงกลาง นับสองนะครับ เขย่งปลายเท้าไว้นะครับซ้าย ขวา ตรงกลางนับสาม ซ้าย ขวา ตรงกลาง นับสี่กางแขนนะครับกางแขนไว้นะครับ ซ้าย ขวา ตรงกลาง ห้า ซ้าย ขวา ตรงกลาง หก ซ้าย ขวา ตรงกลาง เจ็ด ซ้าย ขวา ตรงกลาง แปด ซ้าย ขวา ตรงกลาง เก้า ซ้าย ขวา ตรงกลาง สิบ นะครับ ท่านี้นะครับใช้ความอดทนนะครับแล้วก็ การทรงตัวด้วยนะครับ นักเรียน
สรุปนะครับ สมรรถภาพทางกายเป็นความสามารถของร่างกายในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างยาวนาน ไม่เหนื่อยง่าย ซึ่งการมีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับ จะช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวและปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นจึงควรสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพทางกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ การบ้านของนักเรียนนะครับที่ต้องส่งนะครับ ให้นักเรียนปฏิบัติท่ายืนเขย่งกางแขนบิดตัวนะครับ สิบ ครั้งนะครับ ให้นักเรียนอัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนอัดแล้วนะครับ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย